จากข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานประจำปี 2566 จังหวัดบึงกาฬมีครัวเรือนตกเกณฑ์ด้านรายได้จำนวน 381 ครัวเรือน และตกเกณฑ์ TP-MAP ด้านรายได้จำนวน 1,507 ครัวเรือน ซึ่งมีทั้งครัวเรือนที่พัฒนาได้และต้องสงเคราะห์ จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือ พัฒนา และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ผ่านเกณฑ์ความจำเป็นพื้นฐาน เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการนำของนายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ได้อนุมัติงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ 2567 โครงการพัฒนาศักยภาพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนบึงกาฬ งบประมาณ 1,682,900 บาท มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม สนับสนุนครัวเรือนยากจนประเภทพัฒนาได้ ให้มีความรู้ ทักษะ และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถยกระดับคุณภาพชีวิต ให้มีอาชีพ และมีรายได้เพิ่มมากขึ้น กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการจำนวน 150 คน ประกอบด้วย 2 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมที่ 1 ให้ความรู้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิต จัดทำแผนพัฒนาชีวิตตามหลักสี่ ท ปรับทัศนคติ เสริมทักษะ ค้นหาทรัพยากร และร่วมกันหาทางออก ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ ฝึกปฏิบัติสาธิตอาชีพทางเลือก ได้แก่ การทำเนื้อแดดเดียว การจักสาน การทำขนมทองม้วน การทำข้าวปั้นซูชิ การทำไข่เค็ม การทำปุ๋ยจากเชื้อเห็ดเก่า และการเพาะพันธุ์พืชผักสวนครัว กิจกรรมที่ 2 สนับสนุนวัสดุสาธิตในการประกอบอาชีพ ได้แก่ อาชีพเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ 121 ครัวเรือน เลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง 2 ครัวเรือน ปลูกผัก 5 ครัวเรือน แปรรูปอาหาร 6 ครัวเรือน เพาะเห็ด 12 ครัวเรือน และจักสาน 4 ครัวเรือน จากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ทำให้ครัวเรือนเป้าหมายมีรายจ่ายลดลง มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มีความสุข เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน มีการแบ่งปันอาหาร สิ่งของ ซึ่งกันและกัน สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตคนบึงกาฬ สนองต่อนโยบายรัฐบาล ที่ให้ความสำคัญในการพัฒนาคนทุกช่วงวัย ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ทำให้ประชาชนสามารถอยู่รอด พอเพียง และยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จังหวัดบึงกาฬ สร้างเมือง สร้างคน สร้างรายได้ ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง